ท่านผู้ชมครับขอบอกตรงนี้ไว้ก่อนเลยว่าการเล่นเกม Counter Strike Go เนี่ยผมต้องปรับอารมณ์ให้ทันเกมครับ ตอนนี้เนี่ยในเกมนี้บรรยากาศนี่เป็นผับไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วผมก็เก็บไปสองตัวแล้วนะครับอืมอ้าวแม่งโดนเก็บอะโถเอ้ยซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็ขอบอกไว้ก่อนเลยว่ากูมึนครับนี่กูมาเล่นเกม Counter Strike เลยกูมาเล่นเกมหาอะไรวะเนี่ยกูยิงแม่งเลยกูหมั่นไส้อ่ะอ่ะเห็นกูเห็นกูเห็นอ่ะจะอืม โอ้โห ท่านผู้ชมครับผมนี่ต้องบอกเลยว่านี่คือเกม Counter Strike จิ้มจิ้มเลยนี่แหมผมนี่เงิบเลยนะครับเนี่ยโอ้เกิดเกิดพอดีเกิดเอาเอา เอาวัดเอายิงตัวหน้าตายตัวหลังวัดเดี๋ยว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 
What? What the fuck?
กูนี่เงิบเลยยิงตัวหน้าแต่ตายตัวหลังสวัสดีครับแอบอยู่ตรงนี้ทำไมอ่ะอ่ะไม่เนียนวิ่งมาไม่เนียนอย่าอย่า แม่เป็นเกมที่ผมปรับอารมณ์ไม่ทันเลยเออใครยิงกูเนี่ยไอ้หานี่เอาเอาสวัสดีครับ ตายตายตายไอ้เหี้ยยิงไม่โดนเอาดิมามาอย่าห้าวอย่าเปรี้ยวอย่าเปรี้ยวอย่าอย่าอย่ายิงกูเจ็บอย่าไม่เอาให้กูยิงมึงก่อนขอบคุณโอ้โหตกใจแม่ มีใครอยู่ในนี้อีกไหมขอเติม magazine ก่อนนะครับเนี่ย
Hi guys.
No! ไว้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 โอ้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 ไอเชี่ยนี่กูมาเล่นเกม Counter Strike หรือกูมาเล่นเกมผีวะเนี่ย ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมครับนะเกม Counter Strike เนี่ยนะครับนะตอนนี้ก็เป็นผับดีๆแล้วนะครับนะ ต่างคนต่างยิงกันมันนะกูไม่รู้ว่าจะเจอตำรวจได้ที่ไหนเนี่ยนะอาจจะอ้าวเจอปั๊บเจอปุ๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บเจอเจอเยอะเยอะ พูดปั๊บเจอปุ๊บปะโถเอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ย แม่นแม่นแม่นโอ้จะโอ้ยมันแม่นกว่าอะไรวะเนี่ยโอ้โห เออจะนี่แน่ยิงเลยห้าวเป้าห้าวเป้า มามาเอาเอาแม่งลูกก็จะเออมึงอีกแล้วเออจะ <laughs> นี่ มึงกินหนีอะไรเมื่อกี้ โอ้ยขอ replay ได้ไหมไอ้จีไม่ผ่าเจอหน้าแล้วหนีเลย
No! God, please, no! What the fuck? Who can say No! where the day Please! No!
มาลุยกันต่อ โอ้โห ไอ้สกินเลตนี่แบบว่าเก่งสัตว์เลยนะ ไอ้ลูกโปสกินเลตเนี่ยนะครับนะ ไม่จะโหดเกินไปไหน เอาหวัดดีหนึ่งศพนะหนึ่งศพเก็บไปแล้วหนึ่ง มา โอ้ มึงอีกแล้วสกินเลตกูเกลียดมึงโบ อะไรโบนัสพีเก้าสิบไม่เอาอ่ะ ยังไม่ค่อย ยังไม่ค่อยตอนนี้ยังไม่เอา เออ มึงอยู่ไหนเนี่ยบอทอีกแล้ว <laughs> เอาหวัดดี bro อ่าหวัดดี อืมไอ้นี่ก็เปิดเพลงมันเลย ไม่สนใจเลยว่าคนรอบข้างนี่เขาจะเล่นเกมกันยังไงยังไงอย่าแม่นบอแม่นบออย่าอย่ากี่ศพแล้วเนี่ยอย่าได้มึงมึงเอาดิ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 มามามาสามศพแล้วครับสามศพเอาเอาเอาหวัดดีหวัดดีอ่าไม่ได้เจอกันนานเอาหวัดดีเออ <laughs> ไอ้บ้าเอ๋ย มามึงอยู่ไหนเอานั่นเพื่อนเรานี่หว่าปะโถเอ้ยเอาหวัดดีเอาโดนด้วยเว้ย เอาแม่งเปิดเพลงแล้วครับ แม่งมายุคเก้าสิบเลย เจ็ดเค เอาเว้ยไอ้สองลุมหนึ่งสองเอาสามลุมหนึ่งเอาเหลือสองลุมหนึ่งสองลุมหนึ่งยังไงสองลุมหนึ่งสองลุมหนึ่งเอาเอาดิเอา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 แล้วเก็บเรียบเก็บเรียบไหมเก็บเรียบไหมสามลุมหนึ่งสามลุมหนึ่งเก็บเรียบโอ้โห โอ้โหกูทำได้ไงสี่เอาเก็บสี่เอาจะเก็บห้าไหมเก็บห้าไหมรอบนี้เอาไหมเก็บห้า โอ้โหแม่งมาเพลงยุคเก้าศูนย์ เก็บห้าเอาเก็บหกห้าหรือหก โอ้โห สามลุมหนึ่งยังสู้ผมไม่ได้เก็บเจ็ดโอ้โห เจ็ดตัว เจ็ดเคกูทำได้ไงโอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอดเก็บแปดไหมเก็บแปดโอ้ยแปดแล้วเกดริกเกดริกอ๋อ อ๋อ แมนเก็บแปดโอ้ยเก็บเก้าไหมเออได้แค่แปดสุดยอดไปเลยโอ้โห เอ้ยเอาโอ้โหมาสองตัวโอ้ไม่ทัน โอ้ช็อตเด็ดเลยเมื่อกี้กูเก็บแปดเลยโอ้โหแม่งเปิดเพลงเก้าสิบที โอ้โห ผมนี่อลังการเลยจบแมตช์กันเลยครับ สุดยอดครับเก็บแปดชิดแค่กูทำได้ไงวะอะไรก็ขอจบที่ตรงนี้ก่อนเข้าไปกันได้เจอกันใหม่ครับผมกับเกม Counter Strike ครับวันนี้ก็สวัสดีครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และคอมเมนต์และกดแชร์ด้วยนะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปนั่นเองนะครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ